นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีค่ะสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาช่วยกันเก็บสมบัติของสหายยอด <laughs> ผงชูรสอายิโนโมโตะก็เก็บนะคะ <laughs> นะคะ เรามาช่วยกันทำความสะอาดนะคะ เคลียร์พื้นที่ กระท่อมลอยฟ้าของเขานะคะ วันนี้เราก็ทำการรื้อออกเพราะว่า เสาเขาก็กร่อนแย่แล้วนะคะ ผุแล้ว แล้วก็ของต่างๆที่ไม่ได้ใช้อะไรเลย ซึ่งสะสมมากมาย เต็มไปหมดเลยนะคะ สายธรรม แล้วก็เราก็เลย นำรถแมคโครนะคะ ของท่านสธสมพรปู่ทองนะคะ มาช่วยกัน แล้วก็ รถหกล้อหนึ่งคันนะคะ คราวที่แล้วที่เราได้ถ่ายทำให้ดูว่าเราขนขยะของสหายยอดไปทิ้ง ยี่สิบห้า คันรถนะคะ วันนี้นะคะ ในวันนี้ก็อีก <laughs> สามสิบ คันรถได้นะคะ ก็ถือว่าเราเก็บไปแล้ว ห้าสิบ กว่าคันรถด้วยกันนะคะ เราก็เลย นำเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ มาช่วยกันเคลียร์ด้วยนะคะ ช่วยกันอันไหนที่เขายังสามารถที่จะนำไปขายได้นะคะ อย่างเหล็กหรือว่าพลาสติกต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็เลยให้เพื่อนร่วมงานของเรามาช่วยกันเคลียร์ ช่วยกันเก็บคัดแยกให้เขานะคะ เพื่อเขา สิ่งที่เขาจะทำเป็นเงินได้นะคะ เขาก็จะได้นำไปขาย นะคะ ก็นำมากองไว้อีกเหมือนเดิมหน้าบ้านอีกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเคลียร์สิ่งของที่จะไม่ได้ใช้โยนไปกองรวมไว้เพื่อให้รถแมคโครเขาได้ตักออกไปทิ้งนะคะ เพราะว่า เราจะเตรียมทำความสะอาดพื้นที่ แล้วก็จะส่งมอบบ้านให้กันนะนะคะ ก็อยากให้เขาได้เข้าอยู่บ้านใหม่เขาสักทีนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รื้อ คฤหาสน์ลอยฟ้าของเขาตรงนั้นนะคะ เขาก็จะขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงนั้น เราก็เป็นห่วงความปลอดภัยเขาด้วยนะคะ อันตรายก็เขาก็ ปีนขึ้นปีนลงด้วยบันไดเหล็กนะคะ ก็เคยตกลงมามือเลือด หม้อข้าวหม้อแกงหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย ช่วยกันคุยนะคะ ให้เขารื้อออกแล้วก็ไม้อันไหนที่ยังใช้ประโยชน์ได้นะคะ เขาสามารถนำไปใช้งานได้ก็ ช่วยกันเก็บแยกไว้ให้เขานะคะ เขาก็จะได้ไว้ใช้ประโยชน์ เพราะว่าก็ยังมีสุนัข มีไก่มีแมวของเขาอีกนะคะ ไม้ที่ยังเหลือกองอยู่นั้นเราก็ต้องเก็บไปทำเพลิง ให้สุนัขเขาอยู่ ให้แมว ให้ มีนกอีกนะคะ นก กรงหัวจุกบ้าง นกเขาบ้างอะไรของเขานะคะ ก็คือความเมตตาของเขาอะค่ะ เขาก็เอาเชือกไปมัดห้อยตามเหล็กหลังคาอะไรก็ไปห้อยนกห้อยอะไรต่างๆนะคะ เราก็ ห่วงเขาแต่ว่าความผูกพันเขามีกับสัตว์เลี้ยงของเขาอันนี้เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะคะ เราก็เลยต้อง ก็ต้องช่วยเขาดูแลนะคะช่วยกันเก็บ ทุกอย่าง ให้สะอาดเรียบร้อยเพราะว่าเราอยากจะทำการมอบบ้านให้เขาสักทีหนึ่งเพราะว่า ไม่งั้นก็จะต้องขนขยะเข้ามากองเพิ่ม อย่างเดิมอีกนะคะอย่างเมื่อวานเนี้ย เราก็รู้สึกสะท้อนใจเหมือนกันว่ามีคนขี่จักรยานมาบอกเขาบอกว่า ให้ไปเก็บขยะสี่ห้าถุงเลยไปหน่อยนึงนะคะ มีเหล็กมีอะไรมาด้วยเขาจะได้เอาไปขายนะคะเขาก็ ขี่รถไปเอามาหลายถุงเลยนะคะ ปรากฏว่าเป็นขยะทั้งหมดแล้วมีขวดน้ำแค่สามขวดเท่านั้นเอง เราก็เลยว่าเนี่ยพอเห็นเขาสภาพเขาเป็นแบบนี้สมองเขาเป็นแบบนี้ระบบเขาเป็นแบบนี้แต่คนก็ยังทำ กับเขานะคะขยะที่มากมายขนาดนี้ก็เกิดจาก คนที่รู้ว่าระบบเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็ยังมาซ้ำเติมเขานะคะจาก หลายๆคนเลยนะคะพอเราทราบเราก็รู้สึกว่าทำไมเนาะคนใจดำกับเขาเหลือเกินทำไมไม่เมตตาเขาเลยนะคะก็ไม่ใช่คนไกลนะคะก็คือเราก็อยากให้ทุกคนมีความเมตตาต่อกันคราวนี้เรามาเคลียร์ทุกอย่างให้กับเขาแล้วสะอาดแล้วแล้วก็คงจะต้องเอาลวดหนามมา ขึงไว้นะคะเหมือนเดิมเพื่อจะให้ คนที่ไม่นำถุงขยะมาวาง แล้วก็บอกเขาว่ามีของที่จะขายได้ในนี้เอามากองทิ้งทิ้งไว้ให้เขา
เยี่ยมแล้วค่ะเอฟ
นะคะพอเราทราบเรื่องเราก็รู้สึกไม่สบายใจเลยนะคะไม่ใช่เกิดจากเขาคนเดียวเลยนะคะเกิดจากบุคคลที่นำมาทิ้งแล้วหลอกเขาว่ามีของที่สามารถจะขายได้
ซี
หรือว่าให้เขาไปขนแล้วบอกว่าเนี่ยอันนี้ก็ขายได้เขาก็เข้าใจว่าขายได้เขาก็เก็บมากอง
ขยะ
มาอะไรเพื่อจะรื้อค้นไปพอรื้อค้นออกมาก็มีแต่ขยะ ซึ่งไม่สามารถจะขายแล้วก็ใช้ได้ เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยใหม่ๆสดๆเลยนะคะสี่ห้าถุงบอกว่ามีเศษของที่จะขายได้พอ
ขยะยอด
มารื้อออกนะคะเพื่อนร่วมงานของเราก็มาเดินสายไฟอยู่ให้เขาก็เลยบอกว่า
เอฟ ซี
รื้อออกมาในสี่ห้าถุงนั้นมีแค่ขวดน้ำพลาสติกสามขวดนอกนั้นเป็นขยะทั้งหมด
กองขยะยอดค่ะเอฟ ซี
อ้าวทำไม ทำกับน้องยอดอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือนี่แหละค่ะที่แม่น้องน้อยพูดเสมอว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะแต่ว่าถ้าขาดความเมตตาแล้วนะคะโลกก็สกปรกเลอะเทอะอย่างที่เห็นบ้านน้องยอดเนี่ยค่ะ
ประมาณห้าสิบคันรถค่ะเอฟ ซี
ก็ไม่ได้เกิดจากสาเหตุของเขาคนเดียวเลยนะคะจากบุคคลทั่วไปที่รู้ว่าระบบน้องยอดเป็นอย่างนี้แต่เขาก็ยังทำกับน้องยอดนะคะวันนี้เราก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งลอกเพราะว่างานลูกค้าก็เร่งนะคะ เทปูนหนีฝนกันด้วยนะคะ เทเสาบ้านสองหลังที่เรายกเสาเอกกันเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานะคะ ก็ผูกคานเทพื้นเรียบร้อย คราวนี้ก็ตั้งเสาเทเสานะคะ หลังแรกก็เสร็จไปแล้ววันนี้ก็เทหลังที่สองนะคะ เพื่อจะได้ดำเนินการทำทำงานทำการก่อสร้างให้ลูกค้านะคะ เพื่อไม่ให้ล่าช้าแล้วก็เป็นการที่ทำงานแข่งกับฝนด้วยนะคะ เอฟ ซี ฝนก็มางานก็ทำแต่เราก็ทำกันอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ได้ละทิ้งงานของลูกค้าเลย งานส่วนมวลมวลชนงานช่วยเหลือสังคมเราก็แยกกลุ่มไปนะคะ คือการจ่ายงานทุกวันนะคะ แม่นกน้อยก็จ่ายงานเพื่อไม่ให้ระบบงานในส่วนของเรานั้นเสียหายในการที่จะช่วยเหลือสังคมก็จัดคนไปนะคะ แบ่งกันไปเพื่อช่วยงานนะคะ อย่างหลังที่หลังแรกเนี่ยที่เราถอดแบบเสาไม้นะคะ เสาแบบออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอถอดแบบแล้วเราก็ต้องรีบหุ้มด้วยแผ่นฟิล์มพลาสติกนะคะ ในการถอดแบบเสาปุ๊บก็หุ้มเลยนะคะ นำแผ่นฟิล์มพลาสติกมาหุ้มนะคะ ในการหุ้มนี้ก็คือป้องกันความชื้นระเหยออกรวดเร็วนะคะ จากเสา เพราะว่าความร้อนมาแล้วก็จะระเหยออกไวในการที่น้ำระเหยออกจากเสาไว้ก็ทำให้ปูนนั้นหดตัวแล้วก็มีการแตกร้าวได้นะคะ เราก็เลยต้องรีบนำพลาสติกนะคะ พลาสติกแผ่นฟิล์มนั้นมาหุ้มเสาไว้ให้ทั่วทุกต้นเลยนะคะ เพื่อกันระเหิดระเหยและก็แห้งไวนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปูนแตกร้าว แต่ว่าวิธีการนะคะ สามารถที่จะทำได้หลายวิธี ถ้าเราไม่ได้หุ้มด้วยแผ่นฟิล์มพลาสติกนี้เราก็ใช้ฉีดน้ำพ่นบ่มนะคะ หรือว่าใช้กระสอบชุบน้ำมาบ่มก็ได้นะคะ หรือว่าหล่อไว้กับแบบ ถ้ายังไม่ถอดก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเสารั้วนะคะ เอฟ ซี เป็นเสารั้วซึ่งเราใช้หน้าสิบนะคะ ก็ใหญ่มากเลย ก็คือเพื่อความแข็งแรงมั่นคงนะคะ ทำแล้วก็ต้องทำให้แข็งแรงด้วย เพราะว่าเราก็เป็นการใช้ร่วมด้วยช่วยกันกับเพื่อนบ้านด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็อยากให้ความแข็งแรงทนทาน ไม่อยากให้ทำแบบสุกเอาเผากินเสมอ แม่น้องน้อยจะพูดอย่างนี้เลยว่าทำอะไรก็ทำให้มันดีนะคะ อันนี้ก็ทำงานเสร็จอะไรเสร็จเราก็มากวาดพื้นนะคะ เราก็บอกเพื่อนร่วมงานนะคะ บอกน้องๆว่าอย่ากวาดฝึอย่ากวาดใช้ไม้กวาดตวัดตวัดฟืดฟืดฟืดฝุ่นมันก็จะฟุ้งไปหมด ในการทำงานอย่าลืมว่าเรามีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะคะ ก็เวลากวาดก็ใช้ลากไม้กวาดย วๆยาวๆไปนะคะ อย่ากวาดตวัดฟืดฟืดฟืดเพราะว่ามันมีผลต่อฝุ่นละอองที่จะพอเรากวาดงัดขึ้นงัดขึ้นฝุ่นฝุ่นก็ลอยไปในอากาศ ก็ทำให้ฝุ่นละอองนั้นปลิวไปหาเพื่อนบ้านข้างเคียงที่อยู่ใกล้ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าก็จะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเราคนอยู่ไกลๆเขาจะเห็นเลยว่าเนี่ยถ้ากวาดตวัดแบบนี้นะคะ ฝุ่นเขาก็จะปลิวลอยขึ้นไปในอากาศสูงขึ้น เราก็จะค่อยๆกวาดลากยาวอย่างนี้นะคะ ไม่กวาดตวัดนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองไม่ให้ปลิวสูงขึ้นนะคะ ก็เกิดคือมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่า สิ่งเล็กๆน้อยๆเราอย่ามองข้ามเลย เพราะว่าการทำงานนั้นนะคะ เราไม่ได้อยู่คนเดียว มีเพื่อนบ้านนะคะ เนี่ยถ้ากวาดตวัดตวัดอย่างนี้เราก็เลยแนะนำเนี่ยค่ะ ถ้ากวาดอย่างเงี้ย ฝุ่นเขาก็จะฟุ้งปลิวขึ้นไป เราก็เลยแนะนำว่ากวาดลากยาวนะคะ ค่อยๆลากยาวไป เพื่อให้ฝุ่นละอองไม่ฟุ้งนะคะ ทำความสะอาดพื้นที่ของเรานะคะ เพราะว่ามีเศษตะปูบ้าง เศษปูนบ้างอะไรบ้าง ก็สามารถที่จะเหยียบกันได้บาดเจ็บได้นะคะ พอทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามีเวลาว่างเราก็มาช่วยเขานะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำในการทำงานกันด้วยนะคะ เพื่อ เพื่อนบ้านเราก็จะได้ไม่เดือดร้อนนะคะ ในการทำงานฝุ่นละอองของเรา แล้วก็เสียง สำคัญมากๆเลยในการทำงานเนี่ยมลภาวะทางเสียง มลภาวะทางกลิ่น มลภาวะทางฝุ่นละอองนะคะ ในการทำงานของเราก็เลยต้องเตือนเพื่อนร่วมงานว่าให้ทำงานอย่างมีระบบระเบียบแล้วก็ให้เรียบร้อยด้วย ไม่ให้ไปกระทบกระเทือนเพื่อนบ้าน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะ เอฟ ซี สหายสายธรรมทุกท่านนะคะ เป็นงานที่วันวันหนึ่งแม่นกน้อยไปทำอะไรมาบ้าง จริงๆวันนี้ไปทำมา หกเจ็ด อย่างนะคะ แต่ว่าถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็ ฝาก เอฟ ซี นะคะ ที่ช่วยติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ ช่วยกันรับชมนะคะ อาจจะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็เป็นการมาเล่าสู่งานกันฟัง วันนี้เราไปช่วยงานบ้านสหายยอดมานะคะ เพื่อจะส่งบ้านให้เขาได้อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลยมาทำงานของเรา ขอขอบพระคุณในการติดตามและให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะคะ ก็ขอให้สหายสายธรรมสหายสายอากาศทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุวัณโณสุขังพลัง มีสตังกระเป๋าโตๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นกน้อยต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
แล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยที่เขาให้มาไป